นายกเป็นห่วงครับก็เลยบอกว่าช่วงนี้หน้าร้อนนะครับก็เลยอยากจะให้คนไทยช่วยกันดูแลสุขภาพหน่อยใส่ใจตัวเองใส่ใจสุขภาพของตัวเองเพราะว่าตอนนี้อากาศมันร้อนอาจจะกระทบต่อการดำรงชีวิตนอกจากร้อนไม่พอแล้งก็ยังเข้ามาถามหาอีก
ค่ะก็เป็นปัญหาคือเป็นปัญหาหนักเลยแหละตอนนี้ทั้งเรื่องของภัยแล้งแล้วก็เรื่องสภาพอากาศที่ร้อนจัดด้วยนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะท่านก็ฝากไปถึงประชาชนว่าถ้าเกิดใครที่ต้องทำงานกลางแจ้งหลายคนเลยนะอย่างคนที่
ครับ
ขับสำล้อหรือว่าคนที่ทำงานก่อสร้างโอกาสจะเป็นโรคลมแดดเนี่ยเป็นไปได้สูงมาก
ครับ ฮะ คือต้องเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับเพราะว่าบางทีแดดมันร้อนจัดนะครับแล้วต้องทำงานคือทำงานบางคนมันต้องอยู่กลางแดดเป็นเวลานานๆต้องคอยเช็คถ้าเกิดว่าเริ่มมีอาการหน้ามืดแล้วลองเข้าไปหาที่ร่มพักผ่อนหน่อย
ดื่มน้ำเยอะๆก็บอกให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะร่างกายขาดแคลนน้ำเวลาสภาพอากาศร้อนๆเนี่ยเดี๋ยวมันวูบไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการดื่มน้ำเนี่ยดีที่สุดคุณผู้ชมแล้วก็เรื่องของเสื้อผ้าต้องใส่ใจนะคะหลีกเลี่ยงสวมใส่เสื้อผ้าสีทึมๆสีดำๆสีเทาอย่างเงี้ยเพราะว่ามันดูดความร้อนเอาไว้มันอาจจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยร้อนด้วย
ครับ ครับ เพราะว่ามันดูดความร้อน ก็เลือกใส่เสื้อผ้าที่มันสบายๆและยิ่งใกล้สงกรานต์แล้วก็เอาที่สบายนะฮะแต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นโป๊มาก คือไม่ต้องบางมาก ก็ได้เอาแค่มันพองามก็พอนะครับแล้วก็ช่วงนี้เจอพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่ด้วยอย่างเมื่อวานนี้เราก็เห็นในภาคเหนือนะครับที่หลังคาปลิวไปกันหมดเลยก็ต้องระวังกันด้วยนายกก็ฝากเตือนประชาชนมานะครับ
ค่ะ พลตรีสรรเสริญยังบอกด้วยนะคะว่าในพื้นที่ภาคเหนือตอนนี้ไปตรวจพบจุดความร้อนเพิ่มขึ้นเป็น100 จุดเลยคุณผู้ชมสาเหตุก็เพราะว่าการเผาป่าของการทำการเกษตรเนี่ยแหละค่ะก็เลยขอความร่วมมือประชาชนด้วยว่าอย่าเผาป่าแล้วก็ฝากให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนร่วมแรงร่วมใจกันเฝ้าระวังแล้วก็ออกปฏิบัติการดับไฟป่าเพื่อปกป้องทรัพยากรของธรรมชาติค่ะ
ครับ ครับ